สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ 0966614848 นะครับ วันนี้ลืมเอากระดาษมา <laughs> วันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ ผมจะเปลี่ยนหน้าพระนะครับ เอาชุดละ 300 บาทนะครับชุดหนึ่งมี 2 องค์นะครับ 4 ชุด 1,000 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับ ลูกค้าเก่าปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรา เริ่มกันเลยนะครับ ผมลืมกระดาษ <laughs> มานี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่1นะครับ เป็นชุดหลวงปู่ทวดนะครับ ไปไว้หน่อยต้องขออภัยนะครับ ขอเบอร์ทักไลน์มาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0966614848 นะครับ ต่อไปชุดที่2เลยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่2นะครับ ชุดรูปหล่อนะครับ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟพิมพ์เล็กนะครับ กับรูปหล่อวัดหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่2นะครับ นี่นะครับ ไปไว้หน่อยนะครับ มี100ชุดนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่3นะครับ จะเป็นชุดพระปิดตานะครับ นี่นะครับ คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ น่าจะจัดได้อยู่อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะว่าผม มีจะเปลี่ยนหน้าพระนะครับ มี จะได้มีของเข้าใหม่นะครับ จะเปลี่ยนหน้าพระนะครับชุดนี้ชุดที่3นะครับ ต่อไปนะครับ ชุดที่4นะครับ จะเป็นชุดหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ กับพิมพ์นิยมนะครับ ชุดนี้ชุดที่4นะครับ นี่นะครับ ก้นนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่5นะครับ เป็นพระกิ่งกระเหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญพระเจ้าตากนะครับพระกิ่งไม่ทราบที่นะครับ ชุดนี้ชุดที่5นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่6นะครับ นี่เลยเป็นชุดเหรียญหล่อนะครับ ชุดนี้ชุดที่6นะครับ เป็นชุดเหรียญหล่อนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่7นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ไกเซอร์กับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ ชุดนี้ชุดที่7นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่8นะครับ นี่นะครับ เป็นชุดพระปิดตาเนื้อสำริดกับเงินนะครับ ชุดนี้ชุดที่8ครับผม นี่นะครับ คุ้มนะครับ โละให้เลยนะครับ คืนกำไรให้ลูกค้านะครับชุดนี้ชุดที่9นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อชิ้นเขียวกับเนื้อชิ้นเขียวกับเนื้อชิ้นเงินนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่9นะครับ เป็นพระกุสุโขทัยทั้งคู่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่10นะครับนี่นะครับเป็นชุดรูปหล่อชินราชอินโดจีนนะครับไม่มีโค้ดนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่10นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่11นะครับเป็นชุดซุ้มกอนะครับมีกระหนกข้างกับไม่มีกระหนกนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่11ครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่12นะครับเป็นพระสมเด็จลงรักนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่12นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับชุดที่13นะครับเป็นชุดพระรอดนะครับนี่นะครับ มี2เนื้อ2หน้าใหญ่กับหน้าเล็กนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่13นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่14นะครับเป็นชุดหล่อโบราณเช่นกันนะครับนี่นะครับหลวงพ่อทากับหลวงพ่อแก้วนะครับ ชุดนี้ชุดที่14นะครับชุดละ300บาทนะครับ4ชุด 1,000 นะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จัดไปหลายวันอยู่นะครับ หลายวันอยู่นะครับเพราะว่าผม เปลี่ยนหน้าพระนะครับมาบอกตรงๆเลยนะครับมีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับหาทุนไปนะครับเลยโปรโมชั่นให้นะครับ ชุดนี้ชุดที่15นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่16นะครับเป็นรูปหล่อกับพระกิ่งนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่16นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่17นะครับเป็นเหรียญพ่อแดงกับเหรียญพังพการนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ ชุดนี้ชุดที่17ครับผมนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่18นะครับเป็นยักษ์นะครับกับอุปคุตนะครับนี่นะครับเป็นสำริดกับเงินทั้งคู่นะครับ ชุดนี้ชุดที่18นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่19นะครับเป็นชุดพระชัยวัฒน์นะครับ นี่นะครับหล่อโบราณนะครับเป็นเนื้อโลหะผสมกับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับ ชุดนี้ชุดที่19นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่20นะครับเป็นชุดพระปิดตานะครับนี่นะครับเนื้อผงลงรักปิดทองทั้งคู่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่20ครับผม ชุดต่อไปครับชุดที่21นะครับเป็นพระกุนะครับนี่นะครับเนื้อชิ้นเขียวกับเนื้อชิ้นเงินนะครับ ชุดนี้ชุดที่21นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 22 นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่พระชัยหลวงปู่บุญกับนี่ครับเหรียญหลวงปู่บุญนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 22 นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่ 23 นะครับ เป็นเหรียญนะครับนี่นะครับหลวงพ่อทบกับหลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงทั้งคู่ครับ ชุดนี้ชุดที่ 23 นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่ 24 นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อในกุฏเนื้อทองแดงกับเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองสวยๆเลยนะครับชุดนี้ชุดที่ 24 นะครับนี่นะครับคุ้มมากนะครับ จัดไปเลยยาวๆนะครับพระเยอะอยู่นะครับผมลงสตอรี่ไว้นะครับใน YouTube นะครับดูได้เลยนะครับผมจะลงทุก นั้นนะครับเวลาได้ของมาใหม่หรือว่าจัดโปรอะไรดีๆนะครับชุดนี้ชุดที่ 25 นะครับ นี่นะครับ ขี้ตากระจอบเล็กนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ 26 จะเป็นชุดหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับเหรียญห้าเหลี่ยมนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ กับเหรียญหล่อปู่ทวดนะครับชุดนี้ชุดที่ 26 ครับผม ชุดต่อไปครับชุดที่ 27 นะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ 27 นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับก้นนะครับปั๊มปี 15 กับรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับชุดนี้ชุดที่ 27 นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ 28 นะครับเป็นชุดหลวงปู่ทิมนะครับแนบหลวงปู่ทิมกับเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อปากกาหลวงปู่ทิมนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 28 ครับผม ชุดต่อไปครับชุดที่ 29 นะครับไปไว้หน่อยขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่ 29 นะครับ เหรียญหล่อนะครับกับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อยอดครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ 30 นะครับเป็นชุดพระผงสุพรรณนะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับสวยคนละแบบนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ คุ้มโคตรคุ้มเลยนะครับชุดนี้ชุดที่ 30 ครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ 31 นะครับเป็นแพะนะครับกับวัวนะครับนี่นะครับ แพะโลหะวัวเป็นเขาควายนะครับชุดนี้ชุดที่ 31 ครับ ชุดต่อไปครับชุดที่ 32 นะครับนี่เป็นสมเด็จเจดีนะครับกับพิมพ์ฐานคู่บางขุนพรหมกุเก่านะครับ ชุดนี้ชุดที่ 32 นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่33ครับเป็นชุดพระพิฆเนศนะครับเนื้อสำริดกับเงินทั้งคู่นะครับ ชุดนี้ชุดที่33นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปครับผมชุดที่40ชุดที่34นะครับเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งเนื้อชินเงินนะครับกับเข่าตรงนะครับเนื้อดินนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่34ครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่35นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านกับหลวงปู่ทวดกระไหลทองกรรมการครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่35นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่36นะครับมี3องค์นะครับนี่ชุดนี้ชุดที่36มี3องค์นะครับพระรอดนะครับแล้วก็พระผงสุพรรณแล้วก็นางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่36นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่37นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยกับ พระเนื้อเมกสิทธิ์นะครับน่าจะเป็นพิมพ์นาคปกนะครับชุดนี้ชุดที่37ครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ อ๋อเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะลงยาไม่ใช่หลวงพ่อรวยนะครับเป็นเหรียญปู่โต๊ะนะครับชุดนี้ชุดที่37ชุดต่อไปนะครับชุดที่38ครับนี่นะครับเป็นจอบ ใหญ่กับหลวงพ่อพิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงินทั้งคู่นะครับ ชุดนี้ชุดที่38ครับผมนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่39นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อทั้งคู่ครับชุดนี้ชุดที่39นะครับ นี่นะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับบอกเลยนะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่40นะครับนี่ชุดสมเด็จ กับพระกุนะครับเนื้อชินเงินนะครับชุดละ300บาท4ชุด 1,000 บาทนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเปลี่ยนหน้าพระนะครับผมจะเปลี่ยนหน้าพระครับผม องค์ต่อไปนะครับลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับลูกค้าเก่าปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับชุดนี้ชุดที่41นะครับเป็นสมเด็จหยกนะครับกับสมเด็จวัง น่าจะ ไม่รู้ออกไหนนะครับเป็นอย่างเงี้ยนะครับ วังหน้าหรือเปล่าทั้งคู่นะครับองค์นี้องค์ที่41นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่42นะครับ จะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับกับเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ ชุดนี้ชุดที่42ครับผม นี่นะครับ สวยๆทั้งคู่ครับ ชุดต่อไปครับ ชุดที่43ครับนี่นะครับ เป็นเหรียญชินราชนะครับกับเหรียญ หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่43นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่44นะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมกระจอบใหญ่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่44นะครับ สวยคนละแบบเลยนะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่45นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับกับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ ชุดนี้ชุดที่45นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่46นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่46นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับกับปิดตาเนื้อสำริดเก่าไม่รู้ที่นะครับชุดนี้ชุดที่46ครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่47นะครับ นี่นะครับเป็นแม่นางกวักหลวงพ่ออิ่มนะครับ ชุดนี้ชุดที่47ครับผม นี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่49ครับไอชุดนี้ชุดที่48ครับเมื่อกี้47ชุดนี้ชุดที่48นะครับเตารีด05นะครับกับพระรอดไอ้กับ97นะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับชุดนี้ชุดที่48นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่49นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาไม้กับปิดตาเนื้อสำริดนะครับกับเงินนะครับ ชุดนี้ชุดที่49นะครับนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่50นะครับนี่นะครับชุดพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ชุดละ300 บาท4ชุด 1,000 บาทส่งฟรี ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับลูกค้าเก่าปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผม EP แบบนี้นะครับจัดไปหลายๆวันอยู่นะครับเปลี่ยนหน้าพระนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าผมจะไปเอาตังไปเหมาพระชุดใหม่นะครับ เราดีกว่าไปเหมานะครับเราแจกเพื่อนๆพี่ๆ FC ดีกว่า อุดหนุนกันประจำเราก็ให้นะครับตอบแทนกันไปนะครับเราไม่คิดอะไรมากนะครับ ผมได้ FC ก็ต้องได้เหมือนกันนะครับไม่เคยเอาเปรียบลูกค้านะครับEP ชุดต่อไปนะครับชุดที่51นะครับนี่นะครับ เป็นชุดพระปิดตานะครับชุดนี้ชุดที่51นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่52นะครับนี่นะครับเป็นชุดหลวงปู่ศุขนะครับ ชุดนี้ชุดที่52นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่53นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อสว่างกับเหรียญปรากฏหลวงพ่อเดิมเนื้อทองแดงนะครับชุดนี้ชุดที่53นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับผมชุดที่54นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมกับรูปหล่อปั๊มเนื้อปากกาปี15นะครับ ชุดนี้ชุดที่54นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่55นะครับนี่นะครับเป็นชุดพระชัยวัฒน์นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่55นะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะครับนี่นะครับสามเกอกับลงรักปิดทองนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่56นะครับนี่เป็นเนื้อชินเงินกับเนื้อชิ้นเขียวนะครับพระหูยานนะครับเนื้อชิ้นเขียวเนื้อชิ้นเงินนะครับชุดนี้ชุดที่56ครับผมนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่57นะครับเป็นชุดพระปิดตานะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่57นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่58นะครับเป็นชุดเหรียญปู่ทิมนะครับนั่งพานกับเหรียญหยดน้ำนะครับ เนื้อทองแดงทั้งคู่นะครับ ชุดนี้ชุดที่58นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับผมชุดที่59ครับนี่นะครับเป็นพระกุนะครับหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงกับลีลาอัฏฐารสจังหวัดพิษณุโลกเนื้อชิ้นเขียวนะครับ ชุดนี้ชุดที่59นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่60นะครับเป็นชุดพระปิดตาเนื้อโลหะผสมนะครับสายใต้นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่60นะครับชุดละ300บาท4ชุด 1,000 บาทจัดส่งฟรีไปเลยนะครับลูกค้าใหม่ปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่61นะครับปิดตาพ่อแก้วกับปิดตาปุจีนพิมพ์แข้งหมอนครับนี่นะครับเนื้อผงลงรักปิดทองเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ชุดที่61นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่62นะครับนี่นะครับเป็นพระมเหสวนชินเงินกับมเหสวนหลวงพ่อโบยนะครับ ชุดนี้ชุดที่62ครับผมนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่63นะครับนี่ยักษ์วัดละมุดกับยักษ์วัดสุทัศน์มาเจอกันนะครับนี่นะครับคนละเนื้อนะครับ ชุดนี้ชุดที่63แล้วนะครับนี่นะครับใครชอบชุดไหนทักกันมาเลยทักไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับชุดที่64นะครับนี่นะครับเป็นชุดหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับชุดนี้ชุดที่64นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่65นะครับเป็นชุดหลวงพ่อเดิมปั๊มนะครับไม่ตัดปีกนะครับ เนื้อทองเหลืองกับเนื้ออัปปาก้านะครับ ชุดนี้ชุดที่65นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับ ชุดที่66นะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับกับลีละกับพระ10ทิศนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ชุดนี้ชุดที่66นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่67นะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมกับพิมพ์ฐานคู่นะครับ ชุดนี้ชุดที่67นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมกับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่กูเก่าครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่67นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่68ครับชุดพระรอดนะครับนี่เนื้อสีเทา กันเทาเข้มกับเทาอ่อนนะครับ ชุดนี้ชุดที่68นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่69นะครับ นี่เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อคงกับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนหลังหน้าลิงนะครับ ชุดนี้ชุดที่69นะครับนี่นะครับ เก่าๆนะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่70นะครับเราเดินทางมาชุดที่70แล้วนะครับนี่นะครับขุสะกับ ปิดตาเนื้อผงกระดูกผีนะครับชุดนี้ชุดที่70กันนะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่71นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่นะครับ นี่นะอ๋ออันนี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่อันนี้บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับชุดนี้ชุดที่71ครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่72นะครับนี่เลยเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงกับรูปหล่อเก่าไม่รู้ที่นะครับ ชุดนี้ชุดที่72นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่73นะครับนี่นะครับเหรียญปู่ทวดกับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับพิมพ์ใหญ่05นะครับชุดนี้ชุดที่73นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่74นะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตาทั้งคู่นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่74นะครับ นี่เลย ชุดต่อไปนะครับชุดที่75นะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดกรรมการกระไหลทองกับหลวงปู่ทวดกรรมการปี24นะครับอาจารย์นองปลุกเสกนะครับ ชุดนี้ชุดที่75ครับผมนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่76นะครับเป็นรูปหล่อชินราชกับเหรียญหล่อชินราชนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่76ครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่77นะครับนี่เป็นเหรียญหล่อเช่นกันนะครับกับเหรียญพระพรหมนะครับหลวงปู่ดูนะครับ ชุดนี้ชุดที่77นะครับชุดละ300บาท4ชุด 1,000 บาทส่งฟรีนะครับโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้านะครับจัดเต็มไปเลยนะครับ ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับลูกค้าเก่าปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างว่านะครับก็มีคนเรียกร้องมาด้วยนะครับว่าโอ้ไม่ได้เลยลูกค้าเก่า บางทีไรหมดเลยก็จัดให้ยาวเลยคราวนี้โละเปลี่ยนหน้าพระเลยนะครับ ชุดนี้ชุดที่78นะครับชุดพระปิดตาเช่นกันนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่78นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่79นะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อทั้งคู่นะครับชุดนี้ชุดที่79นะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณทั้งคู่ครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่80นะครับนี่นะครับเป็นชุดหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับตัดชิดกับ เขาเรียกว่าพายคู่ ชุดนี้ชุดที่80นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับชุดที่81นะครับเป็นรูปหล่อชินราชนะครับกับเหรียญหล่อชินราชเช่นกันนะครับ ชุดนี้ชุดที่81นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่82นะครับนี่นะครับเหรียญหล่อพ่อไปกับปิดตาไม่รู้ที่นะครับ ชุดนี้ชุดที่82นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่83นะครับ เป็นพระกุท้ายตลาดนะครับกับวัดพระพิมพ์เล็กนะครับ ชุดนี้ชุดที่83นะครับนี่นะครับเป็นพระกุแม่นางกวักท้ายตลาดกับวัดพระพิมพ์เล็กครับ ชุดที่83ครับผม ชุดต่อไปเลยนะครับชุดที่84นะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่84นะครับเหรียญหล่อปุสุกนะครับกับเหรียญหล่อเก่าไม่รู้ที่นะครับ ชุดนี้ชุดที่84นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่85นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเก่าทั้งคู่นะครับ ชุดนี้ชุดที่85นะครับเหรียญเก่าทั้งคู่ครับผมนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่86นะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อน้อยกับรูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับ ชุดนี้ชุดที่86ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับชุดที่87นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญอัปปาก้าทั้งคู่นะครับชุดนี้ชุดที่87นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่88นะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมกระจอบใหญ่นะครับ ชุดนี้ชุดที่88ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่89ครับเป็นชุดพระกิ่งนะครับ เนื้อโลหะผสมกับกิ่งเนื้อเมกะสิทธิ์นะครับ ชุดนี้ชุดที่89นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่90นะครับ ชุดที่90นะครับเป็นเหรียญหล่อ25ศตวรรษนะครับกับอะไรดีนะ หาก่อน นี่แล้วกัน กับเหรียญ หลวงปู่หมุนแล้วกันนะครับชุดนี้ชุดที่90นะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่90ครับชุดละ300บาท4ชุด 1,000 บาทส่งฟรีชุดจัดโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้า นะครับ ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับย้ำเหมือนเดิมนะครับลูกค้าใหม่ขอโอนเลยครับผม ชุดนี้ชุดที่91นะครับนี่นะครับเหรียญเก่าทั้งคู่นะครับสวยๆเลยนะครับชุดนี้ชุดที่91นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่92นะครับเป็นพระกุชินราชใบเสมาเนื้อชินเขียวฐานสูงกับขุนแผนเนื้อดินพิมพ์ใหญ่นะครับ ชุดนี้ชุดที่92นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 93 ครับนี่นะครับ ชุดปู่ทวดเช่นกันนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 93 นะครับ ชุดหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เตารีด 05 นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ 93 ครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 94 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดกับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนื้อทองแดงทั้งคู่ครับ ชุดนี้ชุดที่ 94 ครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 95 นะครับ เป็นชุดพระคงทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ พระคงลำพูนนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 95 นะครับ นี่นะครับ คลาสสิกทั้ง 2 องค์เลยนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 96 นะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับ กับหลวงพ่อพระใสนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 96 นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 97 นะครับ นี่นะครับ เป็นชุดพระกิ่งกับเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 97 ครับผม นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 98 ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านทั้งคู่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ 98 ครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 99 นะครับ โอ้ย คัน นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ 99 ครับ นี่นะครับ ปิดตาทั้งคู่นะครับ เนื้อผงคลุกรักกับเนื้อโลหะสำริดกับเงินนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 99 ครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 100 นะครับ นี่นะครับ ชุดสุดท้ายของ EP นี้นะครับ สมเด็จวังหน้ากับเหรียญหล่อนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 100 นะครับ ชุดละ 300 บาท 4 ชุด 1,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ จัดหนักจัดเต็มไปหลายวันอยู่นะครับ พระหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะบอกล่วงหน้า 1 วันนะครับ ว่าวันนี้จะไม่จัดแล้วจะมีหน้าพระใหม่เข้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้สวัสดีครับ